สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สู้ขู่ทุกคนนะครับมาแล้วมาแล้วพี่น้องนะครับมาอีกแล้วมาแล้วมาพอกันอยู่ที่วัดบ้านหนองพงโพดนะครับผมทวีคนเดิมครับติดตามตัวดีให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันนะครับห่างหายหลวงปู่ไปหลายมือพี่น้องพอเดินทางไปทางสารคามทางขอนแก่นนะครับไปติดตามตัวดีอยู่ฟังพุ่นพี่น้องเพราะว่าฟังพุ่นนะครับเพิ่นมีหลายอาจารย์หลายวัดว่าอารามที่เพิ่นปล่อยแนวทางให้นะครับนอกส่วนจะได้อวยอวยโค้งขึ้นมาทางอำเภอชุมแพทางบ้านเกิดพี่น้องนะครับก็ไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเพิ่งกลับมาเมื่อคืนนี่พี่น้องนะครับก็มาเมื่อคืนฮอดสี่ทุ่มนะครับตอนเช้าก็เลยรีบลุกเดินทางมาหาหลวงปู่อยู่ที่วัด อ่าบ้านหนองพงโพดนะครับที่ว่าเพิ่นจะสร้าง อ่าศาลาพี่น้องโอ้เพิ่นสร้างกำแพงพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้มาติดตามตัวดีให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันบางคนก็ทักมาก็ว่าไปหาหลวงปู่แน่ว่าท่านพี่น้องนะครับไปบ่ท่านใดแล้วพี่น้องนะครับมื้อนี้หัวจะกลับมามื้อนี้มาติดตามให้แล้วนะครับว่าปู่เพิ่นจะให้ตัวใดสำหรับเลขของหลวงปู่พร นะครับมื้อนี้นะครับวันที่ฟันโค้งสุดท้ายหรือเบอร์เพิ่นที่ ให้มีโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึงหรือว่าวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบวันที่มีโค้งสุดท้ายอีกเที่ยหนึงหรือว่าวันที่สามสิบเอ็ด ก็คอยมาติดตามเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับปู่ก็นั่งอยู่นี่แหละพี่น้อง นะครับนี่คือบรรยากาศภายในวัดนะครับภายในวัดนะครับฟังพุนปฏิเหตุกำแพงนะครับ ติดตามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งน้ำกันแล้ว นะครับ ปู่มาตรการครับ มาตรการครับปู่
พอนะพอพอ
ครับ
สบายดีเนาะ
ครับ
อันนี้มาจากบ้านจังหวัด
ปู่ ครับปู่ครับปู่ครับ สบายหลวงปู่
เออ
ครับ เอา ปู่ เป็นจังใดก็
แต่
สิปล่อยตัวดีงวดนี่สิปล่อยจากตัวสิปล่อยได้ฝันแล้วติหรือจังใด
เออ โอ้ฝันทั้งฝันทั้งเลขหลักของตามีอยู่
อืม ครับ
มันได้จะรู้นะเนี่ย
ครับ
ถ้าโตว่าทันมา
อืม ครับ
ให้เออว่าทันมาให้แต่มายามใดก็ได้ว่าว่าเราทั้งปีเพราะว่าทั้งปีมันไปหมดแล้วเออ
ครับ ครับ ครับ
ได้ยินว่า
ครับ
ทั้งปีไปหมดแล้ว
อืม
วันนี้ มือนั่นจะว่าฟังก่อนเด้อ
ปู่บอกแห้งเลยเด้อ เอฟ ซี ว่าบ่ได้ยินเสียงปู่ท่าน
เออ ถ้าจะเฝ้าให้ฟังมือนั่นเขาเลิกสจอแม่นบ่เขามากินเขาอยู่น้องโพด
ครับ ปู่หยับมากก็ได้
เออมากินบ้านน้องโพด
ครับ ครับ
วันนี้น้องโพดบอกว่าถ้าไปกินเยอะพุ่นทำเอาเลขหลวงปู่ได้เด้อเพิ่นว่า
เพิ่นว่า
เออวันนี้
ห่วย
มาลึก เสียสามสิบสี่สิบคน
ครับ
ไม่ยิ่งก็หลายไม่ยิ่งมาหอดบุกมาหาหลวงตาที่เดียวไหม
ครับ
วันนี้ขออย่างสั้นสิเลยปล่อย ปล่อยให้หมดเลย
อืม ครับอืม
เออปล่อยเนี่ยศูนย์ห้า
ครับ
กับแปดศูนย์เออกับศูนย์แปดนะปล่อยเพิ่นไหม
อืม
เอสจว่าห่วย ถ้ามันออกเอหลีเนี่ย ว้าย
ปู่บอกเพิ่นบ่ล่ะถ้ามันออกอีหลีซอยสั่งวัดว่าอารามซอยในเด้อเว้าบ่ล่ะ
มา มา ว่าว่าหลวงปู่จะสร้างอย่างไรสร้างเขาหัว
ครับครับ
มือนี่ ไว้ให้จะมันโทรพวกฉันจะมาโลดแล้วสัตว์อยู่ใกล้ๆกันไหมเพิ่นว่า
ครับ เอ้ยสาธุเว้าเติ้งสั้นแล้วพ้นเนาะเว้าสังเทียก็เว้าเติ้งสั้นแหละแต่ว่า
เออเออ เออ
ความจริงที่เฮ็ดได้บ่
จังว่าล่ะ
เออส่วนมากที่เว้าเติ้งสั้นเบิดเด้ยามอยากได้เลขอ่ะเพราะว่าผู้ใด
เออ สุดแล้วแต่แต่แม่นว่า
ครับ แม่นปู่เอาก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกเฮาก็ให้โชคให้ทานเพิ่นไป
อืม เออนั่นเนาะ
เพิ่นเฮ็ดก็ดีบ่เฮ็ดก็บ่เป็นหยังนะครับการให้บุญให้ทานเพิ่น
ทำอะไร ก็ไปอย่างได้ล่ะ อืม
แล้วก็ถือว่าเป็นบุญเป็นทานไป
อืมอืม
นะครับเพิ่นอยากเฮ็ดก็คอยเฮ็ด เอาบัดนี้
เลข
คนมาหาปู่หลายติ
โหหลาย
อืม
บ้านเขานี่เอาเมื่อวานกับหมดไม่ออกสองคนสองคนเอามันมาเรื่อยละ
มาเรื่อยบ่ปู่ทางชุมแพก็มามาแล้วติ
เออ มาแล้ว
โอ
ชุมแพก็เลย
้
มามามาเบิ่งกัน
ครับ
บ่แน่ของเพิ่นแต่เพิ่นได้มาสิบห้า
ครับ
คือคือคือหลวงตาเนี่ย
โอ้ครับ
เออ สิบห้าก็มีของตาไหม
ครับอืม
เอาเขียนอันนั้นก็โลด
เอาเอาหลวงปู่ดิ สิบห้าวะติ
เออสิบห้าก็มีของหลวงปู่
โอ้ครับผม
เออบนนะ
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอยู่ทางไกลทางไกลทางกรุงเทพเพิ่นก็โทรมา
เออ
โทรมาโทรมาถามเพิ่นก็โทรมาถามว่า
เจ้
ก็ถามอยู่ที่ว่า เพิ่นก็ถาม ถามเรื่องเงินได้หลายเป็นใดว่าท่านว่าปี
เออ
เพิ่นเพิ่นให้ลูกสาวเพิ่นโอนมาให้สองพัน
เออ
หลายคนต่อหลายคนอ่านได้ซื้อบ่เบิดเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่านซื้อบ่เบิดมันหลายคนพี่น้องนะครับอ่ามื้อนี้มาติดตามตัวดีน้ำหลวงปู่พรก่อนมื้ออีกสองมื้อมื้อลูกอื่นผมสิอ่านรายชื่อเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าผู้ใดส่งให้น้ำแน่นะครับ
เจ้ เออ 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 อืม
อ่าบางท่านเพิ่นก็ส่งสลิปมาให้เบิ่งใบเสร็จไอ้ที่ว่าโอนเงินมาให้ปู่พร
อืม
นะครับก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอยู่ดีพี่แห้งนะครับขอก็ให้น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผู้เฮ็ดบุญน้ำหลวงปู่นะครับเนาะเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายได้บุญดีบ่คือกันครับพี่น้องนะครับเนาะ
อืม เออ อืม
อ้าวปู่
อืม
บาดนี้เขาว่านั่น บ้านสุขสมบูรณ์บ้านดงว่า ทางหนองสะเลาสี่หาหมู่บ้านนั่นซาเบิดเด้
เจ้เอา
แวกตึมตึมหลวงปู่พรมาไปเห็นผมขี่รถสร้างเอ้าเอ้าเอ้าสั้นหลวงปู่พรได้ตัวได้หลวงปู่พรได้
เอา เออเอา
พากันไปหาไปบ่ท่านได้ไปหาเพิ่นดอกท่านทั้งใดก็ถ่าหลวงปู่พร
เจ้
แต่โคบโคบอยู่เด้ปู่
เออ
ถ้าผู้ใดก็โทรมาตึมตึมอยู่
เออ
ผมก็ว่าผมท่านมีเวลาไปเอาสิไปติดตามให้อยู่เพราะว่าผมพ้นผู้เดียว
เออ เออ
บางคนก็โทรไปผลอยู่สารคาม
เออ
โอ้ยเนาะสิไปอยากแยกตัวได้ได้แยกร่างเลยได้พวานน่ะ
คือ คือคนถามพ่อถามอย่าง <coughs> ไหนเพิ่นทางอื่นเขาให้ไปเขาไม่ได้บอกว่าเลขล่างเลขบนตัวนั้นตัวนี้เด้อแม่นบ่
ครับปู่
ทางนี้บอกเด้
ปู่บอกเด้
ก็บอกตัวทุกงวดไหม
เออบอกเออบอกทุกงวดงวดก้อนก็บอก
เออบอกทุกงวด บนล่างเลยจ้ะ
งวดก้อนก็บอกหนึ่งเจ็ดบนศูนย์
เออ
สามบน
เออ
อ่างวดก้อนก้อนก็หนึ่งเก้าล่างเลียนขึ้นกับบนหนึ่งเก้าบนนะเอ้าบ่เป็นหยังพี่น้องผู้ใดซื้อเป็นก็ซื้อถือเก้าเด้อปู่
อืม
ซื้อบนซื้อล่างไว้ล่ะพี่น้องเฮาเฮาบ่ประมาทเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เอออย่าประมาทคือว่า
ครับ อืม
แต่เงิน
แต่ว่า
แต่เงินนี่ก็บ่หลายคือกันละบ่หลายเรา
หลายตัวบ่ปู่
ว่า
เอามาบัดนี้ลูกหลานที่เขียนให้พี่น้อง
เอาเขียนเลย
เอฟซีเพิ่นเบิ่งบัดนี่พี่น้องเดี๋ยวเขียนตัวใหญ่ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง เอฟ ซี รอถ้าเบิ่งนำกันมาติดตามให้พี่ให้น้องสู้กูสู้คนแล้วพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องนะครับเอาได้ยินเสียงหลวงปู่พรเว้านำแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะครับให้พี่น้องมาเบิ่งนำกันนะครับสำหรับแนวทางนะครับนี่ที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือเลขงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่คือหลักฐานเก่าพี่น้องนะครับมาตามเพิ่นครั้งแรกงวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมามาติดตามปู่พร นะครับเพิ่นให้ครั้งแรกนะครับงวดนี้เพิ่นสิให้สองเทียได้อพี่น้องเด้อนะครับให้มือนี้แล้วก็วันที่สามสิบอีกเทียหนึงพี่น้องประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะอันนี้คือ งวดประจำวันที่สิบหกนะครับมาตามโค้งแรกนะครับเทียแรกเพิ่นปล่อยให้ที่ศูนย์สามกับหนึ่งเจ็ดนะครับข้างบนพี่น้องนะครับเลขก็ออกที่ศูนย์สามนะครับ อันนี้คือใบเก่านะครับใบเก่าโค้งสุดท้ายของหลวงปู่พร นะครับเพิ่นให้โค้งสุดท้ายงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมพี่น้องที่ผ่านมาหลักฐานเก่าเอามาเล่ามาเว้าให้พี่น้องได้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วก็ได้เห็นผลงานของหลวงปู่นำพี่น้องเนาะเพื่อพี่น้องจะได้เข้าอกเข้าใจนะครับอ่างวดก่อนเพิ่นให้ที่หนึ่งเก้านะครับข้างล่างไปออกข้างบนพี่น้องนะครับตัวเดียวโคโลบ่ต้องกลับงวดนี้
นี่ก็แม่นบ่
นะครับครับปู่อ่าบัดนี้งวดนี้นะครับโค้งสุดท้ายนะครับงวดที่สิบหกที่ผ่านมาพี่น้องโค้งสุดท้ายที่ผมมาติดตามโค้งสุดท้ายของหลวงปู่พรงวดที่ผ่านมา เพิ่นให้ที่หนึ่งสี่หนึ่งอ่าสี่หนึ่งเจ็ดนะครับเราก็วงกลมที่หนึ่งเจ็ดข้างบนแล้วก็สามศูนย์พี่น้องสำหรับเลขสามศูนย์นั่นนะครับผมลงคลิปของหลวงปู่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าลงคลิปไปเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับปู่หังมาบอกว่าวงกลมที่หนึ่งเจ็ดกับศูนย์สามพี่น้องนะครับก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับในคลิปกับสิบบ่ได้วงกลมเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าวงกลมแต่หนึ่งเจ็ดนะครับเลขข้างบนก็มีหนึ่งเจ็ดกับศูนย์สามนะครับนี่คือหลักฐานเก่างวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับอันนี้เบื้องของไม้กันพี่น้องสดสดฮ้อนๆนะครับอยู่กับหลวงปู่นะครับหลวงปู่นั่งอยู่นี่แหละพี่น้องเนาะเก้าสิบสามปีนะครับพี่น้องนะครับเงินได้เท่าใดนะครับมาได้เท่าใดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับบ่ต้องห่วงเด้อนะครับผมติดตามให้พี่น้องสุขุทุกคนอยู่นะครับเงินอยู่ในบัญชีปูแหละแต่ว่าบ่สั้นไปเช็คเบิงนะครับแต่ว่านะครับล่อเลขออกงวดนี้ก่อนนะครับปูว่าเอาเงินงวดนี้ก่อนเงินเลขงวดนี้ให้พี่น้อง เอฟ ซี มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำก็จะเริ่มซื้อของซื้อหยังมาเฮ็ดกำแพงพี่น้องเนาะ เอามาเว้าเลี้ยงเลขกันก่อนบัดพี่น้องนะครับเดี๋ยวจะว่าโดนนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกพี่น้องเบิ่งกันชัดๆแคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหลวงปู่พรพี่น้องวัดบ้านหนองพุงโพดนะครับ เพิ่นให้มาฟันเคียงๆพี่น้องข้างบนก็คือหกสามศูนย์ สามตัวหกสามศูนย์เด้อพี่น้องเด้อหกสามศูนย์แล้วก็มาศูนย์ห้าแล้วก็มาหนึ่งแปดแล้วก็มาหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับข้างบนเพิ่นวงกลมที่เน้นที่ศูนย์ห้าเน้นที่ศูนย์ห้าพี่น้องนะครับกับหนึ่งห้านะครับหนึ่งห้านำนะครับสำหรับข้างล่างของหลวงปู่พร นะครับงวดนี้นะครับเพิ่นให้ที่ศูนย์แปด สองเก้าแล้วก็ แปดหนึ่งแปดแล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สี่ได้พี่น้องเด้อเกี่ยวกับศูนย์มีอยู่สองตัวพี่น้องศูนย์เจ็ดกับศูนย์สี่นะครับบัดนี้แปด ศูนย์ศูนย์แปดเนี่ยเพิ่นวงกลมไว้ข้างล่างนะพี่น้องตัวเห็นเพิ่นนะครับวงกลมที่ศูนย์แปดแปดศูนย์กับสองเก้าเก้าสองสำหรับข้างล่างของหลวงปู่พร นะครับให้น้องพิจารณาเบิ้งโค้งสุดท้ายประมาณวันที่เท่าไดปูอีก โค้งสุดท้ายมีบ่มีโค้งสุดท้ายอีกว่าปู
บ่บ่มีพอแล้วบ่
บ่มีติ บ่มีว่าสั้นว่าพี่น้องนะครับ
แล้วแล้วไปเลย
แล้วไปเลยมาปู
เออ
อันนี้ก็โค้งสุดท้ายเลยมาปูน่ะ
โค้งสุดท้ายละ
เอาพี่น้องนะครับอันนี้คือปูว่าคือโค้งสุดท้ายเลยนะครับถ้าติดตามอ่าน้ำปูก็สิมาสอบถามให้เบิ้งอยู่พี่น้องนะครับว่าปูฝันดีบ่โค้งสุดท้ายพี่น้องเนาะว่าถ้าปูเปลี่ยนตัวเลขวันที่สามสิบก็จะมาติดตามให้พี่ให้น้องได้เบิ้งได้ชมน้ำกันอีกคือเก่าพี่น้องนะครับสำหรับเลขของหลวงปู่พรงวดนี้เป็นงวดที่แปดมาปู งวดที่แปดเนาะวันนี้เนาะงวดที่แปดพี่น้องสจำบ่ปีงวดที่แปดได้พี่น้องเด้อนะครับตั้งแต่ติดตามเลขปู่พรมานะครับได้ยินกระแสเสียงถือมาหลายต่อหลายงวดไทยบ้านเพิ่นซาหาบ้านลือพี่น้องผมก็ได้มาติดตามให้พี่ให้น้อง
เออแต่แต่
เอฟ ซี ได้ร่วมกันครั้งแรกมาติดตามลงคลิปครั้งแรกก็คือ ศูนย์เจ็ดออกที่ศูนย์เจ็ดตัวเดียวโคโลข้างบนพี่น้องเพิ่นให้ข้างเจ็ดศูนย์เจ็ดข้างบนนะครับต่อมากะเพิ่นให้ศูนย์หกออกศูนย์หก ต่อมาเพิ่นให้หนึ่งเก้าออกหนึ่งเก้าต่อมาเพิ่นให้ หนึ่งเจ็ดกับศูนย์สามข้างบนก็ออกศูนย์สามข้างบนพี่พี่น้องเนาะ มือนี่งวดนี้ที่เป็นตัวใดพี่น้องติดตามเบิ่งน้ำกันนะครับสำหรับผ่านๆไปผมบ่ได้ลงคลิปน้ำหลวงปู่ได้พี่น้องเด้อแต่ว่าไทยบ้านถือจนเพิ่นซาจนเพิ่นบอกผมมาหาหลวงปู่พรจนได้แนวทางน้ำหลวงปู่พรพี่น้องนะครับเอา สิบบ้านซาหาบ้านเด้อบ่ถือตะกิ้งหัวพี่น้องแถวนี้พี่น้องเนาะอ่าดีอยู่ที่เพิ่นใจเครื่องค่าพี่น้องงวดนี้สิเป็นจังได สิปังบ่ปังพี่น้องติดตามเบิ่งน้ำกันนะครับสจเพิ่นก็ยังมาพี่น้องนะครับแม่นบ่ปัว
อืม
มาหลายเป็นบ่สจ
โอ้ยวางสามสิบกว่าเนี่ย
ปัว ปะสามสิบกว่าคน
เออเต็มเลยละ
กับลูกกับกับลูกน้องเพิ่นน่ะ โอ้มาขอแนวทางน้ำหลวงปู่พร้อมพี่น้องนะครับสุขคามมานเพิ่นจะมาสั่งซอยหลวงปู่สั่นพี่น้องเพิ่นว่า นะครับเอาบัดนี้เบิ่งตัวเลขกันต่อบัดนี้พี่น้อง เบิ่งตัวเลขกันต่อที่นี่พี่น้องเห็นอยู่ฝั่งขวามือก็คือของเก่างวดที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับของเก่าของหลวงปู่พรแต่ในงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนคือของใหม่เอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับเนาะ พี่น้องอยากเฮ็ดบุญนำหลวงปู่พรนะครับมื้อนี้ผมลืมเอาหนังสมุดที่ว่าเขียนหมายเลขบัญชีปู่ไว้นะครับอยู่บ้านพี่น้องจับมาบ่เบิดสู่อันพี่น้องเนาะเมื่อเช้านี่ก็ฟ้าวฟังแน่นะครับก็เลยมาเคาะริมนะครับริมสมุดบัญชีของปู่ธนาคารกรุงไทยสาขาภูเวียงนะปู่เนาะ อ่าจะอ่านหมายเลขบัญชีให้ปู่ ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับสำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดบุญนำหลวงปู่หลวงปู่เดือน นะครับหลวงปู่เดือนกิริยางามเด้อพี่น้องเด้อนะครับหลวงปู่เดือนกิริยางามให้พี่น้อง นะครับจดไว้นะครับถ้าพี่น้องเบิ่งมาท่านฟังมาท่านพี่น้องก็รีบรีบขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมว่าสามารถอ่า เอาหมายเลขบัญชีปู่ให้พี่น้องได้เห็นกันกันโดนพี่น้องนะครับเดี๋ยวมันจะผิดกฎ YouTube เพิ่นนะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคนให้เข้าอกเข้าใจพี่น้องอย่าเฮ็ดบุญนำหลวงปู่พรเฮ็ดสร้างกำแพง ซอยหลวงปู่นะครับพี่น้อง อ่าโอนเงินเข้ามาหาหลวงปู่พรเงินทุกบาททุกสตางค์พี่พี่น้องโอนมาบ่หายไปใส่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับพี่น้องที่โอนมาทางทางทางช่องทาง YouTube ทวีคนเดิมนะครับอีกมือสองมือนะครับผมสิรวบรวมแล้วก็สิรวบรวมรายชื่ออ่ามาให้ปูได้จากบาทก็จะมาให้ปูอีกคือเก่าพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณพี่พี่น้องนะครับรวมเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำหลวงปู่พรนะครับสำหรับพี่น้องโอนมาทางบัญชีหลวงปู่พรนะครับที่ส่งหมายเลขบัญชีอ่าส่งสลิปมาให้ผมเบื้องนั่นนะครับขอขอบคุณขอบคุณแทนหลวงปู่หลายๆเด้อนะครับทั้งไก่ทั้งไก่ นะครับเนาะขอบคุณขอบคุณทางกรุงเทพนะครับคุณพ่อทางกรุงเทพเพิ่นก็โอนมาให้ทางปู่พร สองพัน บาทนะครับแต่ว่าพระท่านได้อ่านรายชื่อเพิ่นพี่น้องเอาไว้คลิปรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาบัดนี้ หมายเลขบัญชีหลวงปู่พรนะครับหลวงปู่เดือนชัยหลวงปู่เดือนเด้อพี่น้องพระเดือนกิริยางามพระเดือนกิริยางามพี่น้องหมายเลขบัญชีคือหกหกสอง ห้าเก้าสี่ สองแปดสี่เจ็ดนะครับหกหกสองห้าเก้าสี่สองแปดสี่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อนะครับสาขาอำเภอภูเวียงนะครับพระเดือนกิริยางาม หกหกสอง ห้าเก้าสี่สองแปดสี่เจ็ดนี่คือหมายเลขบัญชีของหลวงปู่หลวงปู่พรพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นซื้อเหรียญเพิ่นซื้อหลวงปู่พรเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่ทุกคนพี่น้องอยากร่วมเฮ็ดบุญเฮ็ดกำแพงซอยหลวงปู่นะครับหลวงปู่เก้าสิบสามปีพี่น้องนะครับเพิ่นบ่มีแนวจังสิให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับมีแต่แนวทางตัวดีแค่นี้ที่มอบให้พี่น้อง เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศได้เบิ่งได้ชมนำกัน ฝากไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญใจดีทุกทุกคนทุกทุกท่านพี่น้องนะครับทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมบ่ว่าช่องอื่นนะครับที่เขามารับชมรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมก็ให้นะครับอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก็ซอยหลวงปู่ก็โอนมาได้เด้อนะครับหมายเลขผมก็ได้เว้าเสร็จไปแล้วหมายเลขบัญชีของหลวงปู่พรนะครับซื้อแท้เพิ่นก็ซื้อหลวงปู่เดือนกิริยางามเด้อพี่น้องเด้อนะครับขอบบุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี สุขุทุกคนที่ท่านให้ความฮักความแพงที่ท่านให้ความเมตตาสงสารกับทางบ้านหนองพงโพดหรือว่าทางวัดบ้านหนองพงโพดหรือว่าทางหลวงปู่พรนะครับเนาะพี่น้องท่านมานะครับพี่น้องให้มาพี่น้องโอนเงินมานะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงด้วยพี่น้องเด้อนะครับความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมทุกฟังของ เอฟ ซี ทวีคนเดิมอยู่ดีมีแห้งเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำว่าขาดสาย อ่าคิดเงินก็ขอให้ได้เงินนะครับท่านมาอ่าร้อยสองร้อยพันสองพันหมื่นสองหมื่นห้าห้าร้อยหกร้อยนะครับท่านหน่อยท่านหลายกันครับขึ้นไปหาพี่น้องร้อยเท่าพันเท่าเนาะปูเนาะ เอาบัดนี้พี่น้องนะครับฟังผมเบาแล้วพี่น้องก็จีว่าผมเบาหลายพี่น้องมาฟังเสียงหลวงปู่นำกันแน่บัดนี้พี่น้องเอาปู่เว้ากับพี่น้อง เอฟ ซี แน่ฝากถึงพี่น้องแน่
เว้าเรื่องเงินทองอะ เงินทองได้มาเท่าไหร่ก็ต้องตาเก็บไว้แล้ว
ครับ
ถ้ารอเบิ่งแต่งวดนี้ถ้ามันได้มาอีกตาก็ไปซื้อ
ครับ
ของมาตั้งไว้ให้เห็นอยู่
ครับ
แต่ตาเฮ็ดแน่นอนเรื่องเฮ็ดนะ
ครับปู
เพราะว่าบริจาคมาแล้วก็เพิ่นก็อาศัยบุญกุศลที่เพิ่นสร้างไว้แหม
ครับปู ครับปู
นั่นนะเท่านั้นนะบ่ต้องเว้าหลายหรอก
ครับปู ครับปู
ตาบ่เป็นคนเว้าหลาย
ปูเป็น
เฮ็ดเฮ็ดจริงทำจริง
ครับ
พูดจริงทำจริงอ่ะ
ครับปู
บ่ให้เสียใจหรอก
ครับปู ครับพี่น้องนะครับผมที่มาติดตามหลวงปู่อยู่อีกมืออื่นมือเฮือเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี โอนเงินมาผ่านผมนี่ อยู่ประมาณสองท่านหรือสามท่านที่จำว่าผิดพี่น้องนะครับผมที่ไปเรียบเรียงไล่เบิงอยู่ทางในเฟซในไลน์นะครับว่าพี่น้องโอนมาเท่าใดนะครับผมจะได้ไปนำเงินมาถวายให้หลวงปู่เพราะว่ามื้อนี้เฝ้านะครับเฝ้ามาเอาตัวเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันแต่เช้าก็เลยบ่ท่านได้จัดเตรียมพ่อนะครับมื้ออื่นหรือมื้อเฮือนะครับผมสิไปเบิ่งไลน์นะครับไลน์ที่พี่น้องโอนเงินเข้าบัญชีผมนะครับที่ว่าทำบุญนั้นหลวงปู่มีจากคนจากท่านนะครับผมจะได้นำมามอบให้หลวงปู่นำนะครับสำหรับพี่น้องโอนเข้ามาทานบัญชีของหลวงปู่เดือนกิริยางามก็ขอบบุญขอบคุณขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านให้ความหักความแพงความเมตตากับทางบ้านหนองพงโพดหรือว่าทางวัดบ้านหนองพงโพดหรือว่าทางหลวงปู่พรนะครับขอบพระคุณหลายๆเด้อนะครับให้กลับขึ้นไปหาพี่น้อง เอฟ ซี ผู้สายบุญสุขุสุขคนลอยเท่าพันเท่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โค้งสุดท้ายว่าสั่นพี่น้องหลวงปู่ว่าโค้งสุดท้ายเลยพี่น้องเนาะสุดท้ายบ่สุดท้ายแต่ว่าวันที่สามสิบก็สิมาติดตามถามข่าวถามความฝันให้พี่ให้น้องนำปู่พรให้พี่น้องได้ฟังได้ชมนำกันว่าปู่เพิ่นฝันดีบ่อีกเที่ยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมจะขอจบคลิปหลวงปู่พรไว้เพียงแค่นี้นะครับขอกล่าวคำว่าอยู่ดีไม่แห้งสู่ขู่ทุกคนสวัสดีครับ
เออพอมาเนี่ย <laughs> ให้โชคให้ลาภทุกคนแล้ว
ครับ
แน่นอนเนี่ยนะ
แน่นอนเลยบ่ปู่
แน่นอนเพราะว่าฝันเกี่ยวเลย
ครับ
คือคือให้หมวดนั่นไปสามสิบสี่สิบคน
ครับ
บานนี้กลางคืนมานอนฝันว่าเพิ่นเอากระเป๋าเงินอ่ะ
ครับ
สีทอง
ครับ
บานนี้มาถวายหลวงตาหลวงตาเปิดเบิงเห็นเลขห้าอ้อเนี่ยเห็นเนี่ยเหรียญหาอยู่ข้างในก็ติดไว้
ครับ
นะตาก็ดีใจอยู่